ใครที่ตามหารถ SUV คุณภาพฟังทางนี้ครับ กับ Nissan X Trail 2.0 e Hybrid ปี 2015 จดปี 2016 ครับ มือเดียวป้ายแดงแท้ ๆ เลย ตัวไฮบริดสุดประหยัด ราคาตอนเป็นป้ายแดงนะครับ1.5 ล้านกว่าๆนะครับ วันนี้จัดในราคาพิเศษ ฟังไม่ผิดนะครับ 379,000 บาท คุณได้รถสวยๆ แบบนี้ไปได้เลยครับเพื่อนๆสมาชิก ใครพร้อมมาก่อนได้ก่อนครับ รถประวัติมือเดียวป้ายแดงใหม่แท้ๆ วิ่งมา 190,000 กิโล ไม่มากจนเกินไปครับ แต่ความสวยสีบางเดิมๆ ภายนอกภายในเนี่ย 95 บวกเลยนะเพื่อนๆ แม็กเดิมๆ จากโรงงานระบบครบครัน ตัวไฮบริดทำงานดีเยี่ยมครับ รับประกันโครงสร้างครับที่นี่ครับดูแลหลังการขายได้ดีเยี่ยม คัดรถบ้านแท้ๆมือเดียวมาให้แล้ว ใครสนใจรถจอดอยู่ตรงข้ามเดอะมอลล์บางแคครับ เป็นศูนย์รวมรถยนต์มือสองที่ได้คุณภาพได้มาตรฐาน ต่างจังหวัดก็ออกได้วิดีโอคอลคุยกันได้ จัดไฟแนนซ์ได้ทุกจังหวัดครับ รับประกันแน่นอนว่าคันนี้เนี่ย rare item สุดๆ1ใน100ไม่มีอีกแล้ว สวยๆ งามๆเดิมๆ รถไม่จุกจิก ทนอึดมากๆครับ ขับดีมากๆช่วงล่างนุ่มนวลขับสบายทางไกลก็สุดคุ้มประหยัดน้ำมันกันไปเลยทีเดียว โอ้โหครับ ใครตามหาไฮบริดอยู่คันนี้ต้องรีบด่วน 379,000 บาท ใครพร้อมจองใครพร้อมมาดูรีบเลย ที่นี่ขายรถเร็วมากครับ ลงคลิปไปไม่นานติดจองแน่เลย ใครสนใจครับไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนมองหา SUV สวยๆ คันใหญ่ๆ ตัวไฮบริดรถมือเดียวต้องคันนี้ครับ โทรมาเลยครับ 0885845375 ครับ